ช่วงทำตามตวง สนับสนุน น้ำยาเช็ดกระจกคิงสเตลล่า
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ มาดามตวงมีเมนูขนมอร่อยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ขนมนี้ค่ะทำจากวัตถุดิบพื้นบ้านของเราละค่ะ สามารถถนอมอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะ เมนูนี้คือมะขามแก้วค่ะ ส่วนผสมจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกค่ะคือส่วนตัวของมะขามแก้วค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่เราใช้คลุกมะขามให้เคลือบเป็นน้ำตาล แล้วก็มีรสเผ็ดๆ เค็มๆ หวานๆ เล็กๆ ค่ะ เอาละค่ะ เราเริ่มตั้งแต่มะขามเปียกค่ะ มีรสเปรี้ยวนะคะ เราเอามะขามเปียกค่ะ มาแกะเม็ด แล้วก็เอาเฉพาะเนื้อค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเอามาสับค่ะ สับเป็นเล็กๆ แบบนี้ละค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ต้มมะขามเปียกกับน้ำค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะ เนื้อมะขามของเราเนี่ยก็ได้ต้มกับน้ำนะคะ พอที่ให้เนื้อมะขามนิ่มๆลงไปแบบนี้แล้วค่ะ และเราก็จะเริ่มทยอยใส่น้ำตาลค่ะ ต้องระวังไฟนะคะ เพราะว่าน้ำตาลลงเยอะก็จะเป็นคาราเมลได้ง่าย น้ำตาลจะไหม้ได้ง่ายค่ะ ก็ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วค่ะ ก็ใส่อีกค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถใส่เกลือปรุงรสลงไปได้เลยค่ะ มะขามเนี่ยอุดมด้วยวิตามินนะคะ โดยเฉพาะวิตามินซีค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสค่ะธาตุเหล็ก โอ้โห และยังมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรต แต่ต้องบอกที่สำคัญที่สุดค่ะคุณผู้ชม มะขามเนี่ยถือว่าเป็นยาระบายตามโบราณโบราณของไทยเราเลยนะคะ เทคนิคเคล็ดลับที่สำคัญที่จะทำให้มะขามแก้วของเราเนี่ยเซ็ตตัวหรือว่ากอดกันได้ง่ายขึ้นนะคะ แบะแซค่ะ แบะแซจะเป็นตัวที่ช่วยให้มะขามแก้วของเราเนี่ยแข็งตัวนะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวค่ะ หลังจากที่เราใส่แบะแซ อีกนิดค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะมะขามของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะลงถาดเพื่อพักไว้ให้คลายร้อนสักนิดนึงค่ะ จนได้มะขามอุ่นๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันค่ะส่วนของน้ำตาลค่ะที่จะใช้คลุกมะขามแก้วค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนี่แหละค่ะ เกลือค่ะ เพิ่มรสให้มีความเค็มเล็กน้อยค่ะ เผ็ดเล็กน้อยด้วยพริกป่นค่ะ เราคลุกกันไว้ที่ดีนะคะ คุณผู้ชมคะเราอย่าพักกันนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมะขามเนี่ยเขาก็จะเซ็ตตัวอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่ามันมีแบะแซค่ะ วิธีก็คือต้องปั้นขณะที่เขายังอุ่นๆนี่แหละค่ะ ที่ยังพอดึงได้นี่แหละค่ะ พอปั้นได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะลงคลุกน้ำตาลเลยค่ะ ปั้นลงไปแล้วก็โยนลงน้ำตาลเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดที่เซ็ตตัวระหว่างการทำนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถจะแก้ไขได้ค่ะ โดยเราเอาถาดตรงนี้ค่ะ ไปตั้งอังไฟเล็กน้อยค่ะ เขาก็จะคลายตัวค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คนให้ความอุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะมะขามก็จะสามารถกลับมาปั้นได้เหมือนเดิมค่ะ และนี่ละค่ะมะขามแก้วค่ะพร้อมที่จะเป็นของฝากค่ะลองทำตามตวงดูนะคะเมนูนี้ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยรับรอง work ค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเมนูมาดามตวงเตรียมมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ work ใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสูตรได้ค่ะผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดามตวง ดอท คอม ค่ะจะทยอยอัปโหลดให้นะคะและสามารถติดตามมาดามตวงได้ผ่านทาง Facebook หรือ มาดามตวงค่ะสำหรับวันนี้ขอปิดครัวแล้วก็ทำครัวให้สะอาดเลยค่ะขอให้คุณผู้ชมมีแต่ชีวิตที่ work work สวัสดีค่ะ ทำความสะอาดครัวก่อนนะคะ รายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่หนึ่งเมษายนเวลา สิบโมงครึ่งช่วงมาตามตวงพาคุณผู้ชมอิ่มท้องไปกับเมนูสุดพิเศษจากเชฟหนุ่มชาวฮาวายที่ยกมหาสมุทรมาเสิร์ฟช่วงอร่อยแบบตวงเปิดครัวต้อนรับสาวเสียงทรงพลังเจ้าแม่ศัลยกรรมซันนี่ยูโฟกับเมนูทาร์ตสามสีช่วงทำตามตวงกับเมนูกล้วยกล้วยในเมนูกล้วยฉาบที่ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก